สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศุภโชค เกิดลาภ อายุรแพทย์โรคติดเชื้อประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodindra สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ สำหรับคำว่า Home Isolation ที่ตอนนี้เป็นที่พูดถึงนะครับจะไม่เหมือนกับคำว่า Home Quarantine ถ้าเป็นคำว่า Home Quarantine แปลว่าเป็นการกักตัวอยู่ที่บ้าน อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่เรายังไม่ได้เป็นโรคนะครับ แต่ว่าเราไปสัมผัสกับผู้ที่เป็นโรค แล้วเราถือว่าเราเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เมื่อเราเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง แปลว่าเรามีโอกาสที่อาจจะรับเชื้อแล้วเป็นหรือเปล่าเรายังไม่ทราบดังนั้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็จะต้องมีการแยกกักกันออกมาจากการเข้าสังคม ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดกักตัวที่บ้านแล้วก็เลยเรียกว่าเป็นการทำ Home Quarantine หรือกักตัวที่บ้านนะครับ แต่คำว่า Home Isolation คำว่าแยกโรคอยู่ที่บ้าน แปลว่าท่านรู้แล้วว่าตอนนี้ท่านเป็นโควิดนะ ท่านป่วยนะ แต่ว่าอาการของท่านเนี่ยไม่ได้รุนแรง อาการอาจจะเป็นแบบเล็กน้อย เจ็บคอเหมือนหวัดหรือเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการเลยแต่ว่าไปตรวจคัดกรองแล้วเจอเฉยๆนะครับ หรือถ้าเกิดเราเรียกกันในประเทศตอนนี้เราก็จะบอกว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสีเขียว ซึ่งระดับความรุนแรงแบบสีเขียวหรือที่เป็นแบบเบามากๆ ในปัจจุบันรัฐบาลและของทางการแพทย์เองเราก็มองว่าเราอยากให้การรักษาเป็นลักษณะในเรื่องของว่าการแยกตัวหรือแยกโรคอยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลดีในการที่หนึ่งช่วยในเรื่องของการลดการเข้าโรงพยาบาลโดยไม่จำเป็น กล่าวคืออย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของเตียงหรือกำลังทรัพยากรของสาธารณสุขตอนนี้ค่อนข้างตึงแล้วก็ค่อนข้างจำกัดและก็หนักมากเต็มทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราพบว่าคนส่วนหนึ่งที่ติดเชื้อแล้วก็ป่วยเป็นโควิดนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจริงๆแล้วที่ต้องเข้าการรักษาในโรงพยาบาล ในแง่ของการดูแลว่าโควิดลงปอดต้องให้ออกซิเจนต้องให้หยูกให้ยานะครับ จริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่เป็นสีเขียวเนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราพบว่ากลุ่มนี้เนี่ยสามารถให้เขาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านได้นะครับ จึงเป็นที่มาของการทำ Home Isolation ครับ